สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ V แปดแปด เอส เค สาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ กับเปิ้ลฝ่ายขายอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆจ๋า เปิ้ลมีรถสวยๆนะคะ ตระกูลของ โตโยต้า นะคะ มาอัปเดตให้กับพี่ๆได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเปิ้ลไว้ด้วยนะคะ พี่ๆจ๋า สำหรับใครนะคะที่มองหารถกระบะมือสองอยู่นะคะ V แปดแปด เอส เค ของเรานะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เรื่องรถกระบะมือสองนะคะ รถของเรานะคะ มีรับประกันหลังการขายทุกคันนะคะ พี่ๆจ๋าหมดกังวลเรื่องการสวมซากได้อย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำนะคะ ทาง V แปดแปด ของเรานะคะ ไม่นำมาขายแน่ๆนะจ๊ะ รถของเรานะคะ ก่อนออกไปถึงมือพี่ๆนะคะ เรามีบริการนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ น้ำมันเครื่องนะคะ เช็คความพร้อมนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแบตใหม่ให้กับพี่ๆด้วยนะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวตามเปิ้ลมาชมกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ เปิ้ลจะพาชมตระกูลโตโยต้าสามคันนะจ๊ะพี่ๆจ๋า มาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะคะ เป็น TOYOTA VIGO CHAMP นะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ คันนี้เป็นตัว J นะคะ รถของเรานะคะ จะเป็นรถ Smart Cab นะคะ หรือว่าเปิดแคปได้นะคะ พี่ๆจ๋า คันนี้เป็นตัว J นะคะ ภายในนะคะ ก็จะเป็น แอร์แบ็กคู่นะคะ แล้วก็กระจกไฟฟ้านะคะ สำหรับคันนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ พี่ๆจ๋า อันนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ตรงนี้นะจ๊ะ คันนี้นะคะ จะเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ มือดึงก็จะเป็นโครเมียมนะคะ พี่ๆจ๋า คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พี่ๆจ๋า คันนี้นะคะ เป็นรถปี สิบห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ ที่มองหารถกระบะตระกูลโตโยต้าอยู่นะคะ ราคาสบายๆนะคะ ผ่อนถูกๆนะคะ ทักเข้ามาหาเปิ้ลได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เปิ้ลมีให้เลือกหลายคันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สำหรับคันนี้นะคะ ก็สวยมากๆเช่นกันนะคะ เป็นตระกูลโตโยต้านะคะ เป็นรถที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ ในส่วนของ TOYOTA VIGO นะจ๊ะ ทั้งสามคันนี้ที่เปิ้ลจะให้ชมวันนี้นะคะ เป็น วี เอ็น Turbo ทั้งหมดเลยนะคะ พี่ๆจ๋า คันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ อ่า หากใครที่ต้องการนะคะ หรือว่ารักในตระกูลโตโยต้านะคะ วันนี้ไม่ควรพลาดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเปิ้ลด้วยนะจ๊ะ สำหรับคันต่อมานะคะ คันต่อมานะคะ เป็น TOYOTA VIGO CHAMP เหมือนกันนะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะคะ คันนี้เป็นตัว E นะคะ พี่ๆจ๋า เป็นตัวขยับขึ้นมานิดนึงนะคะ เมื่อกี้เป็นตัว J นะคะ คันนี้เป็นตัว E ก็คือเป็นตัวกลางนั่นเองนะจ๊ะ เป็น Smart Cab เหมือนกันนะคะ เปิดแคปได้เหมือนกันนะคะ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างเหมือนกันเลยนะคะ พี่ๆจ๋ามีไฟเลี้ยวเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะจะเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะสำหรับ TOYOTA VIGO CHAMP คันนี้นะคะ จะเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พี่จ๋าสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มีสัญลักษณ์ตัว E ด้านหลังด้วยนะคะ หรือว่าเป็นตัวกลางนะคะ ตัวรองท็อปนั่นเองนะจ๊ะ หากใครสนใจนะคะ รถทั้ง สาม คันนี้นะคะ เปิ้ลจะเปิดดาวเริ่มต้นนะคะ ย้ำนะคะว่าเปิดดาวเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พี่ๆจ๋า แล้วแต่เครดิตของพี่ๆด้วยนะคะ อ่า อันนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลพาให้ชมรอบๆก่อนนะคะ วันนี้นะ เดี๋ยวถ้าชมข้างในด้วยอาจจะยาวไปนะคะ คลิปนะคะ อันนี้นะคะ รถเดิมๆเลยนะคะ เครื่องเดิมสีเดิมนะคะ เปิ้ลรับประกันหลังการขายทุกคันนะจ๊ะพี่ๆจ๋า V แปดสิบแปด ของเราเปิดมาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ พี่ๆจ๋ามั่นใจได้เลยนะคะ เรื่องคุณภาพรถนะคะ อ่าสำหรับคันนี้นะคะ คันสุดท้ายนะคะสำหรับคันนี้เป็น TOYOTA VIGO CHAMP เหมือนกันนะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี คันนี้เป็นตัว G นะคะ หรือว่าเป็นตัวท็อปเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว G นะคะ Smart Cab นะคะ เปิดแคปได้เหมือนกันเลยนะคะ ทั้ง สาม คันเปิดแคปได้นะจ๊ะพี่ๆจ๋า คันนี้นะคะก็มีระบบเบรกนะคะ เอ บี เอส นะคะ Airbag คู่นะคะ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ อันนี้เปิ้ลพูดให้ฟังคร่าวๆก่อนนะจ๊ะพี่ๆจ๋า อ่า เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันเลยนะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะ เป็นตัวท็อปนะคะ ปี สองพันสิบสาม นะจ๊ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มีสัญลักษณ์ตัว G ด้านหลังนะคะ หรือว่าตัวท็อปนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พี่ๆจ๋า หากใครที่มองหารถยนต์มือสองอยู่นะคะ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามเปิ้ลก่อนได้เลยนะคะ V แปดสิบแปด ของเรานะคะ ออกง่ายแล้วก็ออกได้ทุกอาชีพนะคะ พี่ๆจ๋า ไม่ว่าพี่จะรับเงินสดนะคะ เงินไม่ผ่านบัญชีนะคะ ไม่ได้ไม่มีสลิปเงินเดือนนะคะ เป็นแม่ค้าแม่ขายตลาดนัดนะคะ ก็สามารถออกรถได้นะคะ เปิ้ลนะคะ พร้อมพร้อมสู้ให้กับทุกคันดันให้กับทุกเคสแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เพียงโทรเข้ามาหาเปิ้ลนะคะ เปิ้ลเปิดจองออนไลน์แค่พันเดียวนะพี่นะ เปิดจองออนไลน์แค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ หากพี่ๆชอบคันไหนนะจ๊ะ จองออนไลน์กับเปิ้ลนะคะ แค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ วันรับรถนะคะ เปิ้ลแถมฟรีน้ำมันเต็มถังไปเลยนะคะ พี่ๆจ๋า หากใครสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์เปิ้ลเลยนะคะ ศูนย์ แปด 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 หก ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ